นิยาย 10 ตอนของลูกไม้คนเดิม สายลมหนาวทุ่งข้าวบ้านโพนทอง ตอนจบ งานพระเจ้าใหญ่บ้านแฮด และปลายลมหนาวบ้านโพนทอง เดือนกุมภาพันธ์ ลมหนาวปลายฤดูกาลเริ่มอ่อนกำลังลง แต่ยังเหลือไอเย็นๆ จางๆ ให้รู้สึกได้ยามเช้า เป็นช่วงเวลาที่ทั้งอำเภอพุทไธสงตั้งตารองานประจำปี พระเจ้าใหญ่บ้านแฮด งานแห่งความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ที่สุดของอำเภอ จัดต่อเนื่อง 7 วัน 7 คืนเต็ม ยิ่งใหญ่อลังการมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย และเคยเป็นหนึ่งในงานวัดที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน ตำนานพระเจ้าใหญ่บ้านแฮด รากเหง้าของความศรัทธา เล่าสืบต่อกันมาว่า หลายร้อยปีก่อน มีพรานป่าจากเมืองแถบร้อยเอ็ด ออกล่าสัตว์ป่ามา เขายิงหงส์ตัวหนึ่งบาดเจ็บ หงส์โบยบินหนีด้วยแรงเฮือกสุดท้าย ก่อนจะมาตกลงในดงไม้มืดครึ้มบริเวณวัดปัจจุบันนี้ ก็คือวัดบ้านแฮด เมื่อพรานตามไป เขาไม่ได้พบหงส์ แต่กลับเจอวัดร้างเก่าโบราณที่ถูกซ่อนอยู่ในป่าดงดิบ โบสถ์เก่าผุพัง แต่ภายในกลับมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางสมาธิ ตั้งอยู่ราวกับถูกปกป้องโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใกล้โบสถ์มีสระน้ำโบราณ และพบโครงกระดูกหัวแรดอยู่ข้างสระ เป็นสิ่งที่ผู้เฒ่าเล่าว่าเป็นสัญลักษณ์เฝ้าป่าแต่ครั้งโบราณมา พรานผู้นั้นจึงกลับเมืองร้อยเอ็ด ชวนผู้คนมาบูรณะวัดและตั้งชุมชนใหม่ ตั้งวัดตั้งชื่อว่าวัดหงส์ เพื่อรำลึกถึงหงส์ผู้เปิดทาง หมู่บ้านชื่อว่าบ้านศรีสะแรด ตามตำนานโครงกระดูกหัวแรด ส่วนพระประธานในโบสถ์หลังเก่า ชาวบ้านเรียกติดปากว่าพระเจ้าใหญ่บ้านแฮด ต้นกำเนิดงานบุญประจำปี งานบ้านแฮดที่สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ งานพระเจ้าใหญ่บ้านแฮด มหรสพ 7 วัน 7 คืน ช่วงงานวัด วัดหงส์และโรงเรียนวัดหงส์เต็มไปด้วยผู้คนหลั่งไหลจากร้อยเอ็ด สุรินทร์ มหาสารคาม บุรีรัมย์ ขอนแก่น เพื่อมาปิดทองและขอพรจากพระเจ้าใหญ่ กลางคืนสว่างเหมือนกลางวัน ดนตรี งานวัด กลิ่นอาหาร และเสียงผู้คนปนกันเป็นบรรยากาศที่หายากในสมัยนั้น มหรสพระดับประเทศ หมอลำคณะใหญ่ๆ หมุนเวียนมาแสดงทุกคืน นักร้องดังประจำยุคขึ้นเวทีไม่ซ้ำหน้า หนังกลางแปลงสามจอฉายประชันกันดังสนั่นทั้งงาน เวทีมวยคึกคัก ทั้งนักมวยท้องถิ่นและมวยดังเมืองกรุง ซุ้มโบราณที่เด็กยุคนั้นตื่นตาตื่นใจ รถไต่ถัง ชิงช้าสวรรค์ ไฟหลอดสีหมุนช้าๆ ยิงปืนอัดลม สอยดาวของรางวัล งู ยาสมุนไพร และเมียงูที่เด็กน้อยอยากรู้ ร้านขายยาสมุนไพรนำงูหลาม งูเห่า งูจงอางมาโชว์ บางรอบมีอับดุลรู้ทุกอย่างคอยเรียกเสียงหัวเราะ แต่สิ่งที่เด็กชายอย่างบุญมาแอบสนใจที่สุดก็คือ เมียงู ที่ผู้ใหญ่ห้ามเด็ดขาด เด็กๆ จินตนาการไปไกลว่าเป็นผู้หญิงอยู่กับงูในถ้ำลึกลับ แต่ความจริงแล้วเป็นการเต้นแบบผู้ใหญ่ที่เด็กไม่ควรดูเท่านั้น ร้านค้าคึกคักเหมือนตลาดเดินได้ กระทะ เครื่องครัว ผ้านุ่ง เสื้อผ้า หม้อไฟฟ้า ขนม น้ำอบน้ำหอม ไอติมแท่ง ข้าวหลาม ข้าวเกรียบกุ้ง ขนมของกินมากมาย กลิ่นหอมไปทั่วบริเวณงาน เสียงลำโพงร้านค้าที่ตะโกนเรียกลูกค้าดังทับกันไปมา คืนแห่งศรัทธา ผู้คนปิดทองพระเจ้าใหญ่ คืนหนึ่งบุญมามากับครอบครัวใหญ่ในโบสถ์หลังใหม่ ผู้คนแน่นจนต้องเบียดกันเข้าไปทีละก้าว ใต้แสงโคมไฟล้อมรอบ มีผู้เฒ่าผู้ใหญ่หนุ่มสาวและเด็กๆ ต่างถือแผ่นทองคำเปลวเล็กๆ เดินเข้าสู่โบสถ์ด้วยความสงบ เสียงกระดาษห่อแผ่นทองปลิวเบาๆ ประสานกับเสียงอธิษฐานที่ดังแผ่วเหมือนลมพัดผ่าน พระเจ้าใหญ่ปางสมาธิประดิษฐานเด่นอยู่กลางโบสถ์ เป็นภาพที่บุญมารู้สึกอบอุ่น อิ่มเอม และศรัทธาโดยไม่ต้องมีใครสอน ศรัทธานี้ไม่ใช่ของผู้ใหญ่เท่านั้น แต่เป็นของคนทั้งเมือง และถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นไม่รู้จบ ปลายลมหนาว ทางแยกสู่ฤดูใหม่ของชีวิตบุญมา หลังงานพระเจ้าใหญ่สิ้นสุด หมอกเช้าเริ่มบางลง ลมเหนืออุ่นขึ้น ต้นตอข้าวแห้งกรอบ คันนาร้อนเหมือนแผ่นดินเปลี่ยนสี ฤดูหนาวกำลังกล่าวอำลา และฤดูแล้งกำลังย่างเท้าเข้ามาแทนที่ อีกไม่นานก็ถึงปิดเทอมใหญ่ ฤดูที่บึงจะเริ่มแห้ง กลายเป็นทุ่งเลี้ยงควาย และสนามเด็กเล่นของเหล่าเด็กชายหญิงจากหมู่บ้านต่างๆ รอบบึงโบราณประจำเมือง บทแห่งการผจญภัยครั้งใหม่ของชีวิตบุญมากำลังจะเริ่มขึ้น ในคืนปลายหนาว บุญมามองดาวดวงโตที่สุดบนฟ้า แล้วหัวใจก็เต้นอย่างแรง ตื่นเต้นกับสิ่งที่กำลังรออยู่เบื้องหน้า